อ่ะพูดถึง กดเขาเรียกว่าอะไรคลายล็อกที่ผ่านมาเหมือนเห็นไปทริปอะไรต่างๆ
อ๋อค่ะ
สักหน่อยใช่ไหมคะ
เมื่อวานซื้อเมื่อวานเลยค่ะ <laughs> เราไปทริปมาด้วยกันนะ
ใช่ครับ
เออ
คะใช่
เป็นยังไงคะ
ก็เราได้แบบ ละครผมปิดกล้องพอดีแล้วก็เราก็เลยแบบกรีนคิวว่างพอดีเราก็เลยแบบว่า
เออ จ้ะ
นัดกันออกไปต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยครับไปพักผ่อนไปแบบว่าไปชาร์จแบตอะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกันเนาะแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้แบบได้ขึ้นเรือยอชต์อะไรเงี้ย
ก็เป็นทริปเกาะล้าน
ก็แบบ
ใช่ค่ะไปเกาะล้านมาค่ะ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้เห็นบอกว่าเห็นธันวาลงว่าแบบเป็นทริปหวานหรือทริปเปรี้ยวสรุป
<laughs> หวานหวานเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆนี่อะไรคะ
หวานหวานเปรี้ยวๆฮะ บาง บางทีกลิ่นบางอย่างก็โชยมา
ว่า
กินไม่อาบน้ำเหรอลูกทริปนี้ยังไง
ไม่
อ้าวครับแต่ว่าเจอลมทะเลมันก็เลยเปรี้ยว
อ๋อมันส่งผลเนาะ
ใช่ครับ
เหงื่อออกเหงื่อออก
ไปกันมากี่วันคะ
ตลกแล้ว 3 วัน 2 คืนเนี่ยค่ะ
ไป เออก็ไปกับพวกแก๊งเพื่อนๆด้วยพอดีผมมีเพื่อนที่เป็นแบบเป็นเชฟอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยไปทำอาหารกันไปแบบไป relax กันไปพักผ่อนอะไรเงี้ยพี่ไปชาร์จแบต
จริงๆมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากจะไปมากขนาดไหนเนาะตอนช่วงที่มันล็อกดาวน์ขนาดที่ผ่าน
คนนี้อยากไปมากค่ะ
อืมคือผมรู้สึกว่าแบบเราทำงานแล้วเราอยากแบบเราทำงานมาตลอดในช่วงแบบช่วงพัก ช่วงที่เป็นโควิดเอ้ยช่วงที่แบบว่าเกิดโควิดเนี่ยเงี้ยเราก็ไม่ได้หยุดก็คือเราก็แบบออกกองถ่ายละครอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งตัวผมเองก็มีรายการแบบ
เออล็อกดาวน์
MasterChef ด้วยเรา ก็ถ่ายรายการแบบมาเกือบเดือนที่แล้วเนี่ยเกือบทั้งเกือบทุกวันเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเดือนนี้แบบมันปิดกล้องแล้วแบบ รายการก็แบบผมก็ ผ่านไปในระดับหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าแบบเอออยากแบบอยากไปชาร์จแบตก็เลยชวนกรีนไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยครับหา motivation ใหม่ๆในชีวิต
กินก็เพิ่ง
โอเคไหม
กินก็เพิ่งปิดกล้องพอดีมันก็เลยได้พักผ่อน
ใช่ค่ะก็พอหลังจากที่กระเช้าสีดาได้กลับมา ได้กลับมาถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะก็พอดีก็ปิดกล้องพอดีก็เป็นช่วงว่างของทั้งคู่ก็เลยแบบได้ไปเที่ยวเกาะล้านแล้วก็เหมือนแบบได้มีโอกาสไปพักผ่อนที่รีสอร์ทซึ่งพี่นุ่นก็เป็นคนติดต่อให้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ไปใช่
ค่ะ ยังจะมีคอนเทนต์อะไรที่แบบเรายังไม่ได้เห็นนะแบบเตรียมปล่อยออกมาหวานหวานเปรี้ยวๆหรือว่าอะไร ที่เราปล่อยอยู่อะไร
จริงๆที่เราไปถ่ายกันก็มีคอนเทนต์ที่ธันวาทำด้วยทำ
อ๋อ
อืม
ไม่ทันใน YouTube ของธันวาเนี่ยค่ะแต่ว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นของเพื่อนธันวาที่เขาแบบจะไปขอแฟนเขาแต่งงานก็เราก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
มีแบบว่าจองเรือยอชต์กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยเหมือนแจมๆด้วยได้ไปถ่ายลงถ่ายรูป
ใช่
เออ
แล้วก็จะมีเหมือนเป็น ช็อตเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าธันวาทำอาหารสอนกินทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขากินทำอาหารไม่เป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวทริปหน้าอาจจะเป็นผมที่ขอก็ได้ครับพี่
เออ
ขออะไรคะ
เออ
ขอแต่งงานเหรอคะ
อันนี้เป็นการเกริ่น
ขออะไรคะ เป็นการซ้อม
เป็นการซ้อมหรือยัง
ซ้อมก่อนเก็บงาน
เป็นงานเป็นงานซ้อม
เออ
ให้เพื่อนไปก่อน
เออ
อ๋อ แล้วเราจะขอไหมคะหรือยังไง
อยากขอครับแต่เขาแบบเขาไม่ให้
เอ้า
เอ้ยเขายังไม่พร้อม
เขายังไม่พร้อม
แสดงว่าเคยขอแล้วเหรอหรือยัง
พูดเล่นพูดเล่นครับ
<laughs> กินส่งซิกเกตเลยนะ
<laughs>
เออ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ก็สนุกเนาะก็ถือว่าเป็นพอแบบมันเริ่มแบบเปิดให้ไปเที่ยวเราก็สามารถแบบเอาเวลาไปพักผ่อนเพราะจากความเครียดมานานงานที่ไม่ได้ทำมานาน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไปเที่ยวครั้งเนี้ยแบบเหมือนเราก็จะเจอแต่คนไทยกันเองคนก็จะไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนได้ออกเรือแล้วได้ออกเรือไปเหมือนไปดำน้ำด้วยแต่ว่าก็มีพายุอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เราก็สนุกอ่ะได้ไปกินแบบ
อืม อืม
อาหารทะเลเนาะแบบตกหมึกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกินกันกลางทะเลมันก็ได้อีก
ครับ
feel หนึ่งซึ่งปกติแบบเราทำงานกันตลอดอย่างเงี้ยพอได้
ค่ะ
feel ทะเลมันก็ผ่อนคลายอ่ะ
อืม ก็ผมมองว่ามันเป็นการที่แบบไปเที่ยวที่ดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าณวันนี้ที่เราไม่สามารถออกจากต่างประเทศได้เราก็แบบเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็แบบว่ามันก็เหมือนส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ผมมองว่าแบบ ผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ไปเที่ยวในเมืองไทยซึ่งผมรู้สึกว่าในเมืองไทยมันก็มีแบบ
มีอะไรที่น่าใช่
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายที่แบบมัน unseen แล้วก็รู้สึกว่า เรา ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็คงเลือกเป็นอันดับแบบรองๆว่าแบบเฮ้ยเราไปเที่ยวประเทศเราไปเที่ยวแบบเมืองไทยดีกว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราจะเลือกแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมรู้สึกว่าพอมันมีสถานการณ์แบบนี้แล้วเราเลือกที่จะไปแบบภายในประเทศมันก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งกันและกันในประเทศไทยอะไรเงี้ย
หลังจากนี้สคริปต์ไหมคะมี plan next trip ไหมคะหรือ
ก็จริงๆแล้วเราก็ plan ไว้ว่าแบบเออถ้ามีโอกาสเราก็แบบ หรือคิวตรงกันหรือกรีนเขาแบบว่างจากการถ่ายละครเราก็อยากจะแบบไปเที่ยวไปชาร์จแบตเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
แต่ทริปนี้ ของกินยังไม่แบบว่าไม่ยังไม่แซ่บเลยอะไรอย่างเงี้ย
แซ่บแซ่บครับผมถ่ายให้เองเลย
<laughs>
เพราะว่าผมไปผมก็โดนบังคับให้ถ่ายแบบทั้งทริปเลยครับ
เออ
มันไม่เคยนะ
ทำไมแต่ชุดยังไม่ได้ออกสื่อมาเลยหรือยังไง
ใช่ครับผมถ่าย
อ๋อคอนเทนต์ของกรีนคือฝีมือตากล้องคือคนนี้
นี่ผมคนเดียวเลยพี่
อ๋อ แล้วชุดเราเขาเราต้องสกรีนไหมชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย
แล้วแต่เขาเลยครับผมมีหน้าที่แบบ snapshot อย่างเดียว
เออ
แล้วก็โดนด่าอย่างเดียวว่าเฮ้ยยังไม่สวยเลยเอาใหม่ใ
อ๋อ เออ ยังไม่ถูกใจ
เดี๋ยวก็ไปกันอยู่แค่สี่คนนั่นเขา
ช่
เออ
ก็คู่เขาหนูก็มีแค่เขาคนเดียวไงพี่ก็
เออเออ
ยากไหมคะถ่ายรูปให้กรีนยากไหมคะ
ต้องให้เขาถ่าย
ไม่ยากพี่แต่ว่ามันอาจจะเยอะหน่อยวันหนึ่งแบบประมาณ300กว่ารูปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
300กว่ารูปนี่ถือว่าปกตินะ
เดี๋ยวนะคะคือเดี๋ยวนะคะคือกีนอ่ะถ่ายให้ธันวาเยอะมากแล้วธันวาก็เอาที่ธันวาเอาไปลงเร็วมากเพราะกีนเป็นคนถ่ายให้นะทั้งนั้นอ่ะทำไมไม่พูดบ้างทำไมไม่พูด
ใช้จริงเท่าไหร่ เออ อ่า
เออ
บ้าง
ขอบคุณครับ
แล้ว300รูปเขาใช้จริงเท่าไหร่ธันวา
สองสามรูปเองพี่ แต่เขา happy ไง
อ่าใช่
เออ
เออเออเออ
ใช่
ก็เป็นหน้าที่เราเนาะ
ใช่ใช่ค่ะถูกค่ะ
ใช่ครับ
ถามย้อนกลับไป
หน้าที่หลัก
เออ
ถามย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่บอกว่าเราจะขอเขาอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไง แผนไว้หรือยังไงครับ
ได้ปะ
ขอตังค์หรือเปล่าขอตังค์มากกว่า
เพราะว่าตอนนี้คือต
ขอกอดหน่อย
ตลกตลกตลกค่ะ
เอ้ย
อนนี้ในสังคมก็เริ่มมีกระแสที่ว่าการอยู่ก่อนแต่งก็เรียกว่าเปิดกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ตัวเราเองมีมุมมองยังไงกันบ้าง
จริงๆเรามองว่าแบบ ตัวผมเองแล้วก็ตัวกรีนก็ยังมีเป้าหมายหลายๆอย่างเนาะพี่ในชีวิตที่แบบเรายังทำไม่ถึงเป้าหมายเราเลยเราก็เลยอยากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราโฟกัสในแบบในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอย่างกรีนเขาเองเขาก็มีงานเยอะแล้วช่วงนี้เขาก็แบบต้องดูแลคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยดูแลทางบ้านอะไรเงี้ยก็เรามองว่ามันก็ยังไม่สายหรอกครับแล้วก็เราก็ ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาอยากอยู่กับผมหรือเปล่านะ
สิ ถ่ายรูปสวยทั้งคู่
เออทรงตัดพ้อเนาะ
เอาเป็นว่าจบเท่านี้นะคะฝากละครของเราทั้งคู่ด้วยนะคะแล้วก็ฝากงานนี้ด้วยนะคะละครพริกกับเกลือนะคะแล้วก็กระเช้าสีดานะคะทางช่องวัน31
เออ อ่า
สองทุ่มครึ่งพุธพฤหัสนะคะขอบคุณสำหรับงานวันนี้มากนะคะ
ค่ะ ขายเก่งมากจบเก่งมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่กิน
ขอบคุณ
ค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึง
ครับ
ค่ะ